ทำไมชิ้นใหญ่จัง
ชิ้นใหญ่ๆนี่แหละอร่อย
ฉันลองนี่มันทอด
ได้ลูกเอาต้มดีกว่าเพราะว่า
มันจะติด
ต้มติดกระทะต้มดีกว่า
โอเค
จัดเลย
เลยไม่ค่อยได้ดูไปฮักอะ
one two call
ร้อน วันเพ็ญวันที่
12
เบาไฟหรือเปล่าลูก
เริ่มต้นเดือดแรง
น่ากินมากๆเลย หอมไหมครับเดือดแล้วครับ
เดือดแล้ว
เดือดแล้ว ไฟดับอีกแล้ว
มันตัด
เอามาม่าเลย
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เมนู หมูกระทะ เนื้อย่างเกาหลีอีกแล้วครับท่าน
เอานี้ใส่ตู้เย็นก่อน
นะครับก็ มีผัก นะครับ มีหมูทำน้ำซุป
เอาอะไรลง
นะครับ
แกะ
วันนี้ไม่มีกิมจิแต่มีกิมลาว นะครับ
เอาตัวนี้แล้วกัน แกะ
อ๋อ มันไม่ใช่ตัวมัน
เอาลงเลยพี่กี้
หอมน้ำ
ชื่อ
น้ำจิ้มหอม ชอบน้ำจิ้มเนื้อย่างมากกว่า
กะหล่ำอีก
น้ำจิ้มอย่างดีเลย
แม่ขอ
เอาอะไรลงครับ
กะหล่ำแม่ชอบ
อ่ะกะหล่ำลงเลย
เหลือ
ชึบ
มีอยู่แม่ซื้อ
ลงอีกนะใครจะกินดิบมีไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งค่อยๆ
อ่ะโอเคโหระพาลงหอมๆชึบ
แล้วมาเอาหมูลงหมด
ทำไมชิ้นใหญ่จัง
ชิ้นใหญ่ๆนี่แหละอร่อยลูก
อยากกินมากน่ะ
หมึก
ฉันลอง
อันนี้มันทอดด้วยไหม
ได้ลูกเอาต้มดีกว่าเพราะว่า
มันจะติดกระทะ
กลัวมันติดกระทะเอาต้มดีกว่า
น้ำยังไม่เดือดหรือ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดือดไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาวางไว้ไม่ต้องคนที่มีน
เทกุกา
โอเค นี่ไงได้ที่ละเริ่มเดือดละ
เอาลงอีกสุดตุ้ย
ตีเอาลง กี้เอาลงให้หมดเลยลูก
เอาลงให้เยอะๆ
เยอะๆเยอะๆเยอะๆเยอะ
ๆที่ว่างห้ามมี เพราะมัน นั่นสิคะ ยายา ช็อปเปอร์
มาครับเพื่อนๆครับได้ที่แล้วครับ
เอาละค่ะ
เอาเลยเอาเลยจัดเลยจัดเลย
อันไหน
เราชอบแบบนี้
ชอบอันนี้
ฉันชอบแบบ
อย่าสุกมาก
ว้าย
เอาอันนี้หรือว่าอันนี้
มันเละ
น่ากินมากครับกะหล่ำ กุ้งชอบไม่สุกมากนะครับ
ครับกรุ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 บ
อ่ะ
ฉันเอามือจิ้มได้โดยที่จอไม่เป็นไรเลย
น้ำจิ้มราดเลย
เอาบน
สักครู่ครับ
เอาบน
แล้วก็สุกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้ล่วง
จะต้องแมงสาบ
วันนี้ไม่มีกิมจินะครับแต่มีเป็นผักดอง ผักดองยายแม้น
นะ
หรือเปล่า
เยแมนอะไรวะ
ใครคือเยแมน
ปอบเยแมนหรือเปล่า
โอ้ยเยแมนก็ให้อยู่ชื่อคน ชื่อคน
โหยน่ากินเนาะ
อือหือ
ดูไปฮักได้ไหม
โหยน่ากินอ่ะ
น่ากินก็กินสิครับ
ดูไปฮัก
เอา
ก็
เยอะเกินไป
แล้วนะ
เชเช
จัดเลย
เดี๋ยวไม่ค่อยได้ดูไปฮักละเพราะว่า
ร้อนนะครับ
จัดเลย
เดี๋ยวนี้ฉันดูอะไรเดี๋ยวนี้ฉันฟังแต่เพลง
อ๋อเดี๋ยวนี้ดูแต่รีวายแล้วก็ฟังเพลง
ไม่ซีรีส์ฉันก็ดูเป็นปกติ
วันทูคอ
ร้อน
วันเพ็ญเดือน
12
อืม
เบาไฟหรือเปล่าลูก
เริ่มตัดเอง
อันนี้สุกยัง ยังไม่สุก อันหมูอันนี้มีไหนสุกบ้าง
ยังลูกยัง
มีไหนสุกให้หนูกินไหม
โอ้ไอใส่
ให้จานฉันไง
กล้องพอเดือดแล้วครับปุ้ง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 เลยครับ
สวยแรง
น่ากินมากๆเลย
ปลาด้วยนะ
นี่เป็นปลาหมึกนะครับพริกเลยลูกปลาพริกได้เลยครับ
หยดย้อยแล้วครับน้ำล้นน้ำทะลักลูก
ปลาก็เริ่มสุกแล้ว
ใส่เยอะเกินไปไหม
กี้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 เอากระมังรองลูกข้างล่าง
แม่
มันมีน้ำ
แล้วหนูเพิ่มพริกไม่ใช่
เหรอ
ก็ถึงว่าทำไมข้างนี้มันดูสุกน้อย
เออ
กลิ่นหอม
โอ้เดือด
หอมไหมครับเดือดแล้วครับ
เดือดแล้ว รอแป๊บนึง
เดือดแล้วลดลงนิดนึง
มีน
พริก เพราะบ้านนี้ยังไม่สุก
อืม
เอ๊ะอะไรวะ
อันนี้น่าจะสุกไหม
ก็ไม่รู้เพิ่มสิ
อ่ะ
เพิ่มพริก
พริกพริกพริกไม่ใช่พริกพริก
เดือดปุ้ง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  ผักเอาอะไรลงอีกครับพี่กี้กินอันนี้ไหมครับ
ไม่กิน
ไม่กินเต้าหู้
เต้าหู้ในตู้เย็นปะ
เพราะว่าผักนี้หอม
ไม่น่าใช่
อ๋อโอเค ยังไงก็อาจจะกินได้ แต่อยากกินกับเห็ดหูหนูมากกว่า
โหระพาลงไป
คืออะไรนะ
เห็ดหูหนู เอ้าหนูกินทำไม
ไม่ได้ซื้อเห็ดหูหนูเนาะ
ลืม มีเห็ดอยู่ในตู้เย็นแต่ว่ามัน
ไม่กิน
นานละน่าจะเสียละ พี่มีนเอาวุ้นเส้นไหมลูก
อืมยัง
ยัง เร่งเครื่องซะหน่อย
โอ้ชิ้นใหญ่จัง
จัดเลยจัดเลย
พี่มีนรอไม่ไหว
เอาพี่มีนลวกเลยเว้ยพี่มีนรอไม่ไหวลวก
ต้มเอาเร็วกว่า
ต้มเบาเร็วกว่า น้ำซุปมันนัวด้วยลูก
ใส่กระดูกหมูลงไปด้วย
ใช่
อันนี้ปลา
โอ้ยเสียง
ปลาสุกแล้วครับ
รอก่อนค่ะร้อน
น้ำจิ้มราดลงไปเลย
ร้อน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 
น้ำจิ้มรสเด็ด ไอขึ้นกล้องเลย
เยอะ
อืม
ไปดูฟังมาไป
อุ้ยน้ำ
อืม
มันออกจาก
เดือดปุ้งปุ้งปุ้ง
หนูฟัง
อันไหนสุกแล้วนี่
ทำไมตรงนี้ยังไม่สุก
พลิกเลยลูกพลิกเลยไหนสุกแล้วพลิกเลยครับน้ำเดือดปุ้ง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 แล้ว
น้ำเดือดแล้ว
แม่
อืม
ซองบลูทูธอยู่ไหน
อยู่หัวนอดแม่
ใครชอบข้าวโพดนะลูก ข้าวโพดสุกแล้วนะเพราะว่า
หนูว่ามัน อยาก
เอาออกให้มันเย็นก่อนก็ได้หรือชอบไปเปื่อยๆก็แล้วแต่
เอานุ่มๆ
โอ้นั่นโอ้สุกแล้ว
ไข่แม่
อู้อู้ลืมไข่
ไข่แม่สุกแล้ว
ลืม อยู่ไหนล่ะ
อันนี้สุกแล้ว
สุกแล้วอ่ะ โอ้ยผิดสูตรอ่ะ
ไอพ่อก็ได้แล้วไม่เอาอันลูกใหม่ลงมาไข่เยอะแยะ
อ๋อ
เอามา
อันนี้คือไม่ใช่ผักบุ้ง
พ่อชอบสุกพี่มีนเอาไข่มาอีก
ไม่มีผักบุ้ง
ไม่มีนกไข่
ลูกให้แม่มา
แม่ลืมเลย
พ่อจะกินสุกๆไม่ชอบลวกเหมือนกุ้งนะครับ
ออนเซ็น
กุ้งจะออนเซ็น
ใครมา
จัด
ปั๊บ
โป๊ะขอให้อ่ะ
รอสักครู่
กำลังหยิบหมูออก
รอสักครู่
ได้แล้ว
ยัง
ออนเซ็นก็กิน
แล้วก็ผักเชื่อมด้วย
มันใส่ด้านไหน
ด้านกี่ด้าน
ปลาปลา
มันไม่ได้
ทำไมแกใส่แบบนั้น
ไข่ได้แล้วมั้ง
ไม่ใช่หรอ
อ้าว ใช่ล่ะ
เออมันเป็นของด้านเนี้ย
อ้าว
ไข่หายเหรอ
อ้าว
เมื่อกี้แม่เจาะแม่ขาวๆ
มันแตกเหรอลูก เห็นได้ไข่ขาวอ่ะ เออมีความรู้สึกว่ามันแดง
น่าจะแตก
น่าจะแตก
เอามาไหม
ไม่ต้องกินแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้
โอ
โอ้แตกแตก้แตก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 
เอออย่างนี้แหละ
ชอบกินแต่ไข่แดงไข่ขาวก็ไม่ชอบ เอาไปเลยลูก
ไอพี่มินพริกได้แล้วมั้งลูก
อันนี้สุกยังอ่ะ ชิ้นเบอร์เริ่มเลย
ชิ้นใหญ่
หนาเกิน
พริกอีกหน่อย30กง30กี่คือสุกแล้ว
มีกระทะผี
พี่ไม่พอนะ
เอาไปเลยครับ
ทับผี
ถูเยอะ
อื้อหือ
ตาน่าจะแบบแห้งๆนะ
ว้าว อะไร อะไร
ไฟดับอีกแล้ว
มันตัด
อืม น้ำจิ้มมาราดเลยครับ
สักครู่ครับ ยัง
พี่กี้พี่กี้ชอบข้าวโพดไม่ใช่เหรอข้าวโพดได้แล้วนะ เอาหนังออกคือ
แข็ง
ผักอยู่ไหน
เอาไว้พ่อนะ
แข็ง
ผักอยู่กับพ่อ ปุ๊บเอาไปทางโน้นเลย
เกี่ยวกระหล่ำลงให้แม่เสี้ยวหนึ่ง
ชอบกิน เขาชอบกินผักดิบ แล้วกระหล่ำหมดแล้วเหรอ เอากระหล่ำลงให้แม่หน่อย สองสาวเขาชอบกินผักดิบ กระหล่ำดิบ
กระหล่ำไอ้แม่นะคะ
ไม่ต้องสุกมาก
เอามาเป็นที่แม่แบ่งเป็นซีกอ่ะ เออนั่นละ ลงสิคะ Yes sir อืม อยากแหละ
เสียงแหละ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ จิ้มจุ่ม นะครับที่บ้านนะครับ มา ไม่ถนัดเดี๋ยวตัก นะครับกับน้ำจิ้มรส จัดเด็ดๆนะครับ
เสียงอะไรตืดๆแบตจะหมดเหรอ
ไม่รู้
Power off
ฝั่งนั้นแบตหมด
ไม่ยินอะไรแหละ โอ้ย
ไม่ได้ชาร์จแต่จะชาร์จแบบนี้
จะดูได้ดูไหม
อร่อย
แต่ไม่ได้รู้แล้วแหละ
กูว่าเผ็ด ว่ะ
I don't care.
พ่อเปิด ไอแพ้มรดก
เผ็ด
พ่อยังเปิดอยู่นะลูก
พี่พร้อมพูด
พ่ออ่านอยู่มั้ง
I don't care.
ไอแพ้มรดกพี่พร้อมพูด พี่พร้อมว่าจะพัก
แล้วสุกแล้ว
สุกแล้วครับสุกแล้ว
มันขดแล้ว มันขด หนวดมันหดแล้ว
เดี๋ยวนะครับ
อ่ะทั้งมือซ้ายมือขวาอ่ะ เกลือหมูลงอีกสิลูก
ช้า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 น้ำเดือดเดือดก่อน
เออลองวอวอ
วู้
โอ้ โอ้สุกหรือยัง สุกแล้วลงตั้งนานแล้วอ๋อใช่ นั่นไม่กิน เดี๋ยวสักครู่ครับ
จัดระเบียบสังคม
เคลียร์ของเก่าก่อน
จัดเลยครับ
เอาแล้วนะครับ อุ้ยโย
โอ้ไข่ ลวก
เอามาใส่รอเลย ทยอยสุก
หมูย่าง แซ่บๆกับน้ำจิ้มรสเด็ดๆ ครับน้ำจิ้มเขานี่ จัดไปไข่หมดหลายฟองแล้ว
สาม
ไม่ใช่
อะไร
สู้
Tissue paper
ได้ยังกุ้ง
ยังครับอีกสักแป๊บหนึ่งยังที่มีเปิ้ง
ตักขึ้นดูดิ ตักขึ้นดูดิ
นี่นะเปิ้ง
นิดนึงนิดนึง
ได้แล้ว
ยา แตกอ่ะมันยังไม่ได้
หนูว่ามันได้แล้ว
ยังไม่ได้
โอ้
แตกซะแล้ว
พอเถอะ
อืม
มันยังไม่ได้
แล้วแม่ก็ทิ้งมรดกไข่ขาวไว้ในเนี่ย